ทำไมกัน ทำไมเขาถึงไม่เปิดตัวคุณสักทีนะคะ คนที่สามารถดูสถานะนี้ได้นะ 1 คุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักกันจีบๆกันนะคะ แต่ไม่มีสถานะนะ อย่างที่2นะคะ มามาหายหายค่ะ อย่างที่3เป็นแฟนกันแล้ว แต่ไม่ยอมโดนเอาไปเปิดตัวกับเพื่อนพี่น้อง หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว หรืออาจจะเปิดตัวกับเพื่อน แต่ไม่เปิดตัวกับคนในครอบครัว คุณอยากรู้ไหมว่าเพราะอะไรนะคะ วันนี้แม่witchwishนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะคะ มีกองการให้เลือกทั้งหมด 2 กองค่ะ กองแรกนะคะ เบอร์ 42 นะคะ ก็จะเป็นหม้อเวทมนต์นะคะ ส่วนกองที่2นะคะ เบอร์ 30 นะคะ ก็จะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ วิลนั่นเองนะจ๊ะ กองไหนที่ถูกใจมากที่สุดเลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นนะคะ เอาตั้งแต่แว็บแรกเลยนะ ตั้งแต่แบบเธอเห็น แล้วเธอรู้สึกว่า เฮ้ย เธอชอบอันนี้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะสับไพ่ให้ก่อนนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็มีโอกาสตรงนะคะ 20-30 พอนะจ๊ะ คือแบบไม่ได้ตรงอะไรมากมาย ยกเว้นว่ามีราศีดังต่อไปนี้เธอ มีราศีอะไรบ้างเธอไหนดูซิ มีนกรกฎพิจิกเธอ ทำไมเธอเด่นจังเลยอะมีนกรกฎพิจิกนะคะ 33 23 30 31 66 26 88 28 นะคะ คนเกิดราศีสิงห์นะคะอู้แล้วก็คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วย 2 12 22 เธอสำหรับมีนกรกฎพิจิกนะ แล้วสุดท้ายลัคนาราศีมังกรนะเธอ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะอ่ะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าดิฉันนะคะ รายละเอียดก็จะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเธอ ส่วนใครนะคะที่แบบแม่ขารอนานไหมรอ1วันเธอหลังจากที่เธอจองน่ะ ส่วนใครที่แบบไม่ไหวค่ะแม่ไม่ไหวอ่ะถ้าไม่ไหวนะคะ ก็เอาคิวด่วนไปนะคะ รอแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเธออ่ะไหนดูซิ1 2 3 4 5แม่จะอ่านแบบ5ใบนะคะ เป็น Tree of Life นั่นเองนะคะ ส่วนใครที่แบบอยากจะให้แม่อ่าน3ใบ เดี๋ยวแม่จะทำคลิปเอาไว้ให้นะคะ เพราะว่า3ใบก็ใช้เวลาประมาณ3นาทีในการแบบทำคลิปเนาะ ก็น้อยๆสั้นๆ อ่ะ1 2 3 4 5 ฉันชอบอ่าน5ใบเพราะว่าดูละเอียดกว่านะจ๊ะ แต่3ใบก็อ่านได้เธอ3ใบก็ถือว่าถ้าเกิด3ใบคำตอบมันออกมาเคลียร์เธอก็ตอบได้เลยไง แต่ว่าฉันถนัดช่วงนี้ชอบอินมากๆกับ5ใบ อ่ะไม่พูดเยอะ อ่ะมาดูกันนะคะ ได้ Queen of Pentacles นะคะสำหรับใบสำหรับเบอร์42นะ Queen of Pentacles The World นะคะอัศวินถือไม้นะคะ Nine of Swords นะคะ แล้วก็ได้ตัวเด็กถือเหรียญนะจ๊ะ ส่วนกองนี้นะคะ กอง 30 ได้อัศวินได้ Nine of Swords นะคะ ได้ Five of Cups นะคะ Seven of Swords นะคะ Nine of Cups นะคะ และใบสุดท้ายได้น้อง The Star อ่ะ จะเล่าเหตุผลให้ฟังละกัน เหตุผลสำหรับกองนี้นะคะ กองนี้เนี่ย หากคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณอาจจะมี position นะคะ หรือสถานะที่ดูดีกว่าเขานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือเปล่า หรือมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่การศึกษาค่อนข้างสูงนะคะ หรือว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาที่2ภาษาที่3มากๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเขาอะ ตัวคุณดูมีโปรไฟล์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยอะ จนทำให้ตัวเขาเองนะคะ มีความกังวลว่า เฮ้ย ทำไมคุณถึงมาเลือกเขาอะ คือเขาอะก็ถามว่าโปรไฟล์ดีไหม ก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าระดับคุณอะ คุณสามารถที่จะหาได้ดีมากกว่าเขาแน่นอน แน่แน่แน่นะคะ เขาก็เลยคิดว่า เฮ้ย การเปิดตัวไปอะ เขาจะต้องอับอายขายขี้หน้าหรือเปล่า คือแบบเขาจะทำให้คุณอับอายไหม เพราะว่าคุณอะดูดีมากเลยอะ เขาเครียดนะคะ กับการที่แบบจะต้องเอาคุณไปเปิดตัวแล้วแบบคุณโปรไฟล์แบบนี้ แล้วตัวเขาอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ แต่ใดๆเอ่ยอะ คือเขามองว่าคุณสูงมากๆนะคะ หมายถึงโปรไฟล์เนี่ย เขาก็เลยยังไม่อยากเปิดตัวค่ะ เขากำลังเก็บเล็กผสมน้อยหรือว่าพยายาม up skill อยู่นะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูสมดุลแบบสถานะดูสมดุลเธอ หรือว่าอาจจะมากกว่าเธออะไรประมาณเนี้ย ถึงจะเปิดตัวค่ะ มันเกิดจากความคิดเยอะคิดมากของเขาเองที่แบบเขากลัวว่าเขาจะดูแลคุณไม่ดี หรือคนอื่นจะมองว่าแบบเอ้ยอะไรยังไงแบบไม่ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ นะ อันนี้สำหรับถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูแล้วเราเลือกกองนี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูนะคะ ผู้หญิงคนนี้อาจจะคิดว่าคุณอาจจะโปรไฟล์แบบยังไม่ได้น่ารักสักเท่าไหร่ หรือว่าคุณอาจจะรวยกว่าเขานั่นแหละ หรือว่าโปรไฟล์ดีกว่าเขา แต่ว่าเขามีความคาดหวังว่ามันจะต้องมากกว่านี้หน่อยอะไรประมาณนี้ อาจจะไปอวดเพื่อนเรียบร้อยแล้วว่าแบบคุณดูดีนู่นนี่นี่นั่น ก็เลยทำให้ยังไม่เปิดตัวจนกว่าคุณจะพัฒนาตัวเองไปถึงขั้นที่เขาอยากได้นะคะ สำหรับถ้าเป็นคุณผู้ชายมาถามเนาะ ส่วนในกองนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ตัวเขาเองนะคะ ยังผิดหวังเสียใจกับความรักเก่าๆ แล้วก็ยังฝังใจกับความรักที่มันแบบมันบ้งอะเธอ คือเขาอะเจอใครอะ เขาก็โดนหลอกมาหมดแหละเธอ นะ เขาไม่ได้คิดว่าเธอมาหลอกเขานะ แต่เขาคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะจบแบบเดิมหรือเปล่า ความสัมพันธ์มันจะไปได้ดีหรือเปล่า กลายเป็นคนที่แบบมี trauma trauma คืออะไรแม่ trauma คือปมในใจเธอ เขามีปมในใจเรื่องความรักมากๆว่า เปิดตัวที่ไรเดี๋ยวก็ผิดหวัง เปิดตัวเลิกแล้ว อะไรประมาณเนี้ย คือมีความแบบยังไงมีความมี trauma มีแบบปมในใจในอดีตลึกๆที่แบบจะคอยหลอกหลอนอยู่ตลอด เหมือนแบบมีผีพรายที่แบบมากระซิบข้างหูแบบอย่าไปเปิดตัวมันนะ เดี๋ยวจะเลิกกัน อะไรประมาณนี้นะคะ มันคือแบบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ในใจ คือเขากลัวการเปิดตัว กลัวการเลิกลา ก็เลยยังไม่เปิดตัวนะคะ อีกอย่างนึงอ่ะ เขาไม่ค่อยแน่ใจเลยอ่ะ ว่าคุณจะเหมือนคนเก่าๆเขาไหม ว่าแบบพอเปิดตัวปุ๊บ ให้สถานะที่ชัดเจนปุ๊บ ตัวเขาสบายใจได้ในระดับหนึ่ง แล้วคุณนอกใจไปหาคนอื่นเลย อะไรประมาณเนี้ย คือเขามีความคิดแบบเนี้ยอยู่ในหัวนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อันเนี้ยสามารถที่จะแก้ได้ด้วยการที่คุณทำให้เขามั่นใจ มากกว่านี้หน่อยว่าคุณจะไม่ไปไหนไม่ว่าจะเจอแบบความทุกข์หรือความสุขอะไรแบบเนี้ยมันถึงจะมีโอกาสได้เปิดตัวนะคะอ่ะแม่อธิบายไปหมดแล้วเนาะใครชอบคำทำนายแม่เพียงคำว่าwitchwishนะคะ ใครจะเรียนดูดวงอะเธอกดที่หน้าดิฉันตรงนี้มีแบบสดกับแบบแห้ง แบบสดแม่แถมไพ่ยิปซีแบบแห้งเรียนได้ทันทีมีคลิป 8 คลิปนะจ๊ะ คนที่คุณกำลังโหยหาอยู่สุดหัวใจนะคะ อยากรู้จังเลยว่าตอนนี้วินาทีนี้เนี่ย เขามีความรู้สึกโหยหาคุณบ้างหรือเปล่า หรือมีแค่คุณคนเดียวนะคะ ที่โหยหาเขานะ ความสัมพันธ์นะคะสามารถที่จะเป็นคนรู้จักกันที่เคยคบกันได้นะคะ คนคุยปัจจุบัน แฟนปัจจุบัน คนที่เลิกลากันไปแล้ว สามารถดูได้ค่ะ แต่คนที่ไม่รู้จักกันนะคะ ดูไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามันจะไม่ตรงเธออ่ะมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าลัคนาราศีอะไรนะคะ มีสิทธิ์จะตรง 80% นะคะสำหรับคนที่แบบไม่มีอะเธอ มันก็จะตรงแค่ประมาณ 20อะเนาะอ่ะมาดูซิคนเกิด 2 12 22 นะคะ คนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ 44 24 เมษสิงห์ธนูนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ ต่อมานะคะ คนเกิดอยู่ใน 2 12 22 มิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดอยู่ใน 10 20 30 มิถุนตุลกุมค่ะ วันลงท้ายด้วยเลข 1 มิถุนตุลกุมนะคะ ต่อมาวันลงท้ายด้วยเลข 1 นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ หากใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ดูการจองนะคะ การจองดูดวงกดที่หน้าดิฉันตรงนี้นะคะ แบบปกติรอ 1 วัน แบบด่วนรอ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะอ่ะขอดูหน่อยนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณเนี่ยมีความรู้สึกโหยหาคุณมากน้อยขนาดไหนเธอ ขอสับไพ่ก่อน โอ้ Five of Cups นะคะ Seven of Swords นะคะ Nine of Cups นะคะ The Star ใบสุดท้ายได้ The World เธอ ฉันจะบอกให้นะ ใครที่อ่านเป็นน่ะ ต้องรู้แหละนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลย Five of Cups นะคะ มีความรู้สึกโหยหาหรือเปล่า Five of Cups นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเสียใจ ความรู้สึกผิดนะคะ ความรู้สึกจมอยู่กับอดีตนะคะ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วรู้สึกเสียดายมากๆนะคะ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกสูญเสีย รู้สึกแบบ รู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำอะเธออะแล้วก็ Seven of Swords นะคะ เป็นอะไรที่แบบเป็นการส่อง การมอง การแบบติดตามนะคะ โดยที่ไม่ให้เรารู้นะคะ เหมือนแอบๆตามอะไรประมาณนี้เนาะอะจะบอกให้นะคะ มีความรู้สึกโหยหาคุณมากถึงมากที่สุดนะคะ เพราะอะไรรู้เปล่า คุณคือความสุขของเขา คุณคือ9ถ้วยอะเธอ คุณคือคนที่เติมเต็มชีวิตเขาได้อะ คือถ้าชีวิตแบบขาดคุณไปอะ เหมือนชีวิตเขาไม่ complete เลยเธอ คุณเหมือนเป็นความหวังความฝันของเขาเลยนะคะ แล้วคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาอีกต่างหากนะ ทำไมเขาจะไม่โหยหาคุณ เขาโหยหาคุณค่ะ แต่โหยหาแบบไหน โหยหาแบบแอบๆ อันนี้คือความรู้สึกผิดความที่แบบอยากจะกลับมา แต่ว่าเห็น3ถ้วยนี่ไหม3ถ้วยนี้มันคว่ำลงไปแล้วนะคะ เหลือ2ถ้วยที่แบบน้องงูเล็กนะคะ เขากำลังกินน้ำอยู่2ถ้วยเนี่ยเป็นตัวแทนความรักนะคะ เพราะว่าไพ่2ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความรักเนาะ ความโรแมนติกนะคะ หากใครอ่านไพ่ก็น่าจะรู้เนาะ แล้วก็3ถ้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมนะคะ ที่มันคว่ำลงไปแล้วเธอ เพราะฉะนั้นน่ะเขาผิดหวังเขาเสียใจกับการที่แบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะจบลงไปแล้วหรือว่าไม่สามารถที่จะกลับมาต่อติดได้เหมือนเดิมแล้วอะเขาเสียใจนะ แล้วเขาอะ พยายามส่องคุณอยู่อะไม่อยากจะให้คุณรู้ตัวนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้ตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณอาจจะปิดกั้นเขาไปเลย หรือว่าอาจจะแบบมีคำพูดคำจาทำให้เขารู้สึกแย่มากกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งแบบ อาจจะทำอะไรที่มันเจ็บปวดทำให้เขาเจ็บปวดในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้นน่ะเขาโหยหาคุณแต่ว่าเขาไม่กล้าค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองอะอาจจะมีความดุอยู่ในตัวด้วยเนาะอะ แล้วขอดูหน่อยนะคะว่าโหยหาขนาดเนี้ยตัวเขาจะรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะทักมาหาคุณคุยกับคุณแบบเปิดใจได้หรือเปล่าเนาะ ใครอยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ ก็สามารถจองมาได้นะ กดที่หน้าแม่นะคะ แม่ใส่รายละเอียดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้แบบ ไม่แบบงงๆว่าแบบอะไรยังไงมันแตกต่างกันยังไง มีแบบสดกับแบบแห้งเธอแบบสดนะคะนี่แม่แถมไพ่ยิปซีไปนะคะ แถมการตลาดไปด้วยนะคะ ช่วงนี้แม่ก็จะโปรโมทลูกศิษย์ของแม่นะคะ ขึ้นในสตอรี่ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เรียนสดนะคะ ส่วนคนขยันนะคะ แต่ว่าหนูเรียนแบบแห้งอะแม่โปรโมทให้หนูไหมแม่จะโปรโมทให้หนูเหมือนกัน ถ้าหนูขยันนะคะ แล้วเห็นถึงความตั้งใจจริง เดี๋ยวแม่โปรโมทให้นะคะนะ ก็อยู่ที่ถ้าแบบแห้งเนี่ยเรียนทั้งหมด8คลิปวิดีโอนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเธอจะจัดตารางเวลาเรียนตอนไหน เพราะว่าฉันให้เรียนได้ทันทีเธอหลังจากที่จองมานะจ๊ะ แล้วก็ ตัวแม่เองนะคะก็จะตอบนะคะแบบพิมพ์ไปให้นะคะ ตอนนี้มีโปรดาวยายด้วยเธอ 16 ใบแดงนะจ๊ะ กดที่หน้าดิฉันดูรายละเอียดได้จ้า อ่ะถามว่าตัวเขาอะจะมีพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงทำให้เธอ รวบรวมความกล้าเพื่อที่จะทักเธอมาไหม ขึ้นมาใบแรกเธอเป็น Ten of Swords เธอ ต่อมา Four of Wands นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles ค่ะ Two of Swords นะคะ และใบสุดท้าย The Magician เธอ มันมีการติดต่อสื่อสารเธอ แต่ว่าอาจจะติดต่อสื่อสารมาในอีก 4 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในวันที่ 2 12 22 ของเดือนตุลาคมที่เขาจะรวบรวมความกล้ามาคุยกับเธอ แล้วก็คุยแบบจริงจังด้วย คุยกันแบบว่าขอหา solution ในการแก้ปัญหาครั้งนี้นะคะ คิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะสำหรับคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่นะคะอ่ะโอเค จบกันไปแล้วนะคะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าwitchwishนะ